ลูกค้าแจ้งมาว่า แอร์ไม่เย็นนะครับ พอตรวจสอบเช็คก็แอร์ก็ไม่ได้เปื้อนนะครับ แล้วก็มาตรวจสอบคอยล์ร้อนดูนะครับ ปรากฏว่า cap run ตัวนี้ไม่ทำงานครับ ช่างก็ได้ cap ตัวใหม่มาจะมาเปลี่ยนนะครับ ให้คอมทำงาน ช่างก็ได้ทำการเปลี่ยนตัวเก่าออกเลยครับ ใส่ตัวใหม่เข้าไปเป็น สามสิบ ไมโครครับ เป็นแอร์มีเดียครับตัวนี้ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะปิดฝา body ตัวข้างบนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเก่าครับของคอมเพรสเซอร์คอยล์ร้อนนะครับ เป็น cap run ยี่สิบห้า ไมโครตัวนี้ หลังจาก ใช้งานมานานครับ มันก็เสื่อมสภาพนะครับพี่ ครับผมหลังจากที่เปลี่ยน cap run คอมเพรสเซอร์ตัวนี้ก็ทำงานได้ปกติครับ ครับผมก็ขอบคุณ ที่ติดตามได้รับชมครับ ขอบคุณครับ